สวัสดีค่ะ นักเรียนเจอกันอีกครั้งนะคะ กับวิชาภาษาไทยนะคะ บทที่หนึ่งเรื่องน้ำใสนั่นเองนะคะ วันนี้เราก็จะมาฝึกผันวรรณยุกต์กันนะคะ วรรณยุกต์ก็คืออักษรสามหมู่นะคะ ประกอบไปด้วยอักษรกลาง อักษรสูง แล้วก็อักษรต่ำนั่นเองนะคะ อักษรแรกนะคะที่เราจะมาผันกันก็คืออักษรกลางนั่นเองนะคะ ตัวแรกนะคะ เริ่มพร้อมกันเลยนะกอไอไก กอไอไกไม่เอกไก่ กอไอไกไม่โทไก่ กอไอไกไม่ตีไก่แล้วก็กอไอไกไม่จัตวาไก่ผันพร้อมกันเลยนะคะ ไก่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 เก่งมากเลยค่ะ ตัวต่อไปนะคะก็คือตัวจอเริ่มเลยนะคะ จออาจา จออาจาไม่เอกจา จออาจาไม่โทจ้า จออาจาไม่ตีจ๋าแล้วก็จออาจาไม่จัตวาจ๋านะคะ ผันพร้อมกันเลยนะคะ จาจาจ้าจ้าจ๋า ต่อกันที่ตัวดอนะคะ ดออัมดำ ดออัมดำไม่เอกดำ ดออัมดำไม่โทดำ ดออัมดำไม่ตีดำ แล้วก็ดออัมดำไม่จัตวาดำนะคะ ผันพร้อมกันเลยนะคะดำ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  เก่งมากเลยค่ะ ตัวต่อไปตัวบอนะคะ เริ่มเลยนะ บออางอ บาง บออางอบางไม่เอก บาง บออางอบางไม่โท บ้าง บออางอบางไม่ตี บาง แล้วก็บออางอบางไม่จัตวา บางนะคะ ผันพร้อมกันเลยนะ บาง บาง บ้าง บาง บาง นะคะ ตัวสุดท้ายนะคะ เริ่มเลยนะคะ ตอแอนอ แตน ตอแอนอแตนไม่เอก แตน ตอแอนอแตนไม่โท แต้น แล้วก็ตอแอนอแตนไม่ตีแตน สุดท้ายตอแอนอแตนไม่จัตวา แตนนะคะ ผันพร้อมกันเลยนะ แตน แตน แต้น แตน แตน เก่งมากเลยค่ะ ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ต่อกันที่อักษรสูงนะคะ ตัวแรกนะคะ ตัวขอ ขอไอ ไข ขอไอ ไขไม้เอก ไข่ ขอไอ ไขไม้โท ไข้นะคะ ผันพร้อมกันนะคะ ไข ไข่ ไข้ ต่อไปค่ะ ตัวผอ ผออา ผา ผออา ผาไม้เอก ผ่า ผออา ผาไม้โท ผ้า ผา ผ่า ผ้า ต่อตัวถอนะคะ ถออำ ถำ ถออำ ถำไม้เอก ทำ ถออำ ถำไม้โท ถ้ำ พร้อมกันนะคะ ถำ ถำ ถ้ำ ต่อไปตัวหอค่ะ หออางอ หาง หออางอ หางไม้เอก ห่าง หออางอ หางไม้โท ห้าง พร้อมกันนะคะ ดังๆนะ หาง ห่าง ห้าง เก่งมากค่ะ สุดท้ายที่ตัวขอนะคะ ขอแอนอ แขน ขอแอนอ แขนไม้เอก แขน ขอแอนอ แขนไม้โท แค้น เก่งมากเลยค่ะ ตบมือให้ตัวเองหน่อย แขน แขน แค้น ที่อักษรต่ำนะคะ ตัวแรกนะคะ คอไอ ไค คอไอ ไคไม้เอก ไข้ คอไอ ไคไม้โท ไข ไค ไข้ ไข ตัวมอค่ะ มออา มา มออามาไม้เอก มา มออามาไม้โท ม้า มา มา ม้า ตัวนอค่ะ นออำ นำ นออำ นำไม้เอก นำ นออำ นำไม้โท น้ำ นำ น้ำ น้ำ ตัวชอนะคะ ชออางอ ช้าง ชออางอ ช้างไม้เอก ช่าง ชออางอ ช้างไม้โท ช้าง ช้าง ช่าง ช้าง สุดท้ายที่ตัวคอนะคะ คอแอนอ แคน คอแอนอ แคนไม้เอก แค้น คอแอนอ แคนไม้โท แค้น แคน แค้น แค้น เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆกับอักษรสามหมู่ อักษรกลาง อักษรสูง และก็อักษรต่ำ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อย่าลืมไปฝึกทบทวนกันใหม่อีกรอบนะคะ จะได้เก่งๆ สวัสดีค่ะ